รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิว มาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะจัดเป็นเจ้า Toyota Yaris นะคะโฉมปี 2013 เลย ใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันบ้างคะหาที่จอดรถง่ายอยากได้ไหมคะ ผ่อนสบายๆชอบไหมคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.2G รุ่นท็อปเลย สีขาว super white ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ สวยกริบแน่นอน นี่จัดทรงลงล้อ หล่อๆ เท่ๆ มาให้ด้วยนะคะ คันนี้เน้นประหยัดน้ำมันจริงๆ ลูกค้า รับรองเลยใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจอดอยู่ที่ร้านสนุ๊กคาร์ถนนร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะมาดูรถจริงทดลองขับมาได้เลยนะคะ โทรหาแปม 092-2837966 นะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แปมไปแบบรัวๆเลยนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยราคา 309,000 บาท คุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ นี่ใสๆ สวยๆ ค่ะนะคะ เดิมๆเลย คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้ายังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ สีขาว super white นะคะ ขาวแบบจั๊วะเลยนะคะ ไม่มีเม็ดสีนะคะ เดิมๆค่ะ สีนี้ออกห้างมาเลย ล้อแม็กหล่อมากๆเลยนะคะ หล่อเท่ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ ให้ไปแบบนี้เลย ยางปี 20 ด้วยนะคะ ยางปี 20 สวยๆ นี่เอาไปเลยค่ะ ให้ไปแบบนี้เลยล้อแม็กขนาด 15 นิ้ว กระจกหูช้างนะคะ หรือกระจกมองข้างนี่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก กระจกข้างนะคะ ปรับแล้วพับเก็บด้วยไฟฟ้า มือเปิดโครเมียมค่ะ นี่มีระบบ smart keyless นะคะ กดปุ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจกดก็ได้นะคะ มี auto alarm นะคะ กระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ auto alarm ก็คือเป็น สัญญาณการขโมยนะคะ สเปคโรงงานไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติม ภายในสีดำสวยๆ เดิมๆ กริบๆ เบาะผ้าค่ะ สเปคโรงงานนะคะ เบาะผ้าสเปคโรงงาน ก็คือเดิมๆเลย นี่กระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะนะคะ รุ่นท็อปได้พวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านแบบนี้ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกนะคะ สวยๆ เดิมๆ มี multifunction บนพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแปมจะสตาร์ทนะคะ ให้ดูเลขไมล์ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย นี่ค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 145,000 โลนะคะ เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะโฉมปี 2013 นะคะ น้อยเลยแหละนะ นี่ค่ะ วิทยุเดิมๆ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนรับประกันเลยนะคะ แอร์เป็นออโต้นะคะ นี่ตั้งนะคะ เป็นออโต้ให้ปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารอัตโนมัติได้เลยนะคะ หรือเราจะหมุนเองแบบ manual นะคะ ก็สามารถทำได้นี่ ปรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมนะแอร์เย็นฉ่ำเลย กุญแจ Toyota Yaris ตัว G นะคะ กุญแจ keyless หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ ตัวนี้จะไม่มีที่วางแขนนะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำแต่สามารถวางสัมภาระนะคะ หรือว่าวางกระเป๋าตรงนี้ได้เลยค่ะ เดิมๆค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ แผงบังแดด คู่หน้าเลย คู่หน้าเลยนะคะ ก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาด้วยนะ นี่ ไฟนะคะ ห้องโดยสารจะเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะคะ ไฟติดทุกหลอดทุกดวงนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราดูแลให้หมดเลย คอนโซลเนียนสวยกริบเลยนะคะ ดูนะไม่มีคราบกาวรอยถลอกปอกเปิกไม่มีเลย เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เราดูกันต่อนะคะ แผงประตูนะคะ สวยๆค่ะนะคะ นี่มีที่วางแก้วตรงนี้ได้2ที่เลย 2 ช่องเลย กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับมือเปิดก็ได้เป็นโครเมียมทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ ตัวน็อตฝั่งคนขับนะคะ ดูค่ะ ซูมใกล้ๆชิดๆติดจอไปเลย ตัวน็อตไม่มีถอดแกะไขรับประกันนะคะ โครงสร้างเดิม สวยๆเดิมๆตรงๆแบบนี้ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ รถสวยเกรด A ค่ะนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจสอบนะคะ เช็คแหล่งที่มาที่ไปเช็คประวัติข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะจะเช็คประวัติศูนย์ก็ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้าเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ที่เราเห็นแบบนี้คือเบาะมันไม่ได้เก่านะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพใหม่เลยแหละ ไม่เก่านะลูกค้าขามาดูรถจริงกันได้นะคะ ถ้ายังไม่เชื่อนะ ยังไม่เชื่อ ที่แบบรีวิวหรืออยากจะมาดูรถด้วยตาตัวเองนะคะ มาได้เลย ร้านสนุ๊กคาร์ของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แอดไลน์โทรมาเลยค่ะนะคะ ต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวผมถ่ายส่งให้เลย นี่เดินทางมาถึงท้ายรถแล้วนะคะ ตอนนี้ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ เป็นห้องโดยสารรวมสวยๆเลยค่ะ ดูนะคะ ไฟท้าย ใสกริบค่ะนะคะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีร้าว ไม่เหลือง ไม่หมอง ไม่ขุ่น โลโก้ยาริสอยู่ครบทุกตัวอักษร คิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียม ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะโลโก้โตต้าโครเมียม ไม่มีคราบกากเกลือเลยนะคะ เนียนสวยกริบค่ะ ไฟท้ายด้านขวาก็เช่นกันนะคะ ไฟท้ายไฟทุกดวงนะคะ ติดทุกหลอดนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะไล่ฟ้าหลังมีนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้ตามปกติค่ะสำหรับรุ่นท็อปนะคะโฉมปี 13 จะได้เป็นเสาอากาศคีบฉลาม นะคะนี่และที่สำคัญคันนี้นะคะเจ้าของเก่าเขาติดตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้ด้วยนะคะนี่ของแท้โตโยต้าเลยนะใช้งานได้เลยช่วยกะระยะถอยหลังนะคะไม่ให้เพื่อไม่ให้ชนนะคะเมื่อมีสิ่งกีดขวางนะคะอยู่ใกล้เนาะฝาท้ายเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะเปิดตรงนี้ได้เลย นี่เปิดมานะคะ เป็นแบบนี้ก็จะมีฝาครอบปิดสัมภาระด้านบนนะคะแล้วก็ เบาะสามารถแยกพับ 40-60 ได้ด้วยตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีถาดพลาสติกท้ายรถนะคะถาดพลาสติกท้ายรถก็ มีให้ด้วยนะคะเจ้าของเก่าเขามีมาให้อยู่แล้วเราก็ไม่ถอดออกเนาะให้ไปด้วยนะคะเปิดขึ้นมาก็จะมียางอะไหล่นะคะยางอะไหล่เดี๋ยวเราใส่ให้นะคะมียางอะไหล่ให้นะคะถุงเครื่องมือรอยซีลนะคะเดิมๆจากโรงงานเลย นี่ให้ดูนะคะตัวน็อตก็ด้วยเช่นกันน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขเลยนะคะสวยๆเดิมๆเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะคะนี่รถไม่มีชนเลยเห็นไหมโครงสร้างเดิมค่ะนะคะ สวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ใครสนใจคันนี้นะคะโทรหาแปมเลยนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเซฟเบอร์ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะล้อแม็ก หล่อเท่จริงอันนี้ใครชอบแบบแต่งนะคะเอาไปเลย น่าจะถูกใจวัยรุ่นนะคะคันนี้ นี่เพดานสวยๆค่ะคันนี้นะคะเราได้มีการปรับสภาพนะคะทำสปาห้องโดยสารห้องเครื่อง ให้เรียบร้อยแล้วทุกซอกทุกมุมเลยนะคะลูกค้าออกรถไปไม่ต้องทำอะไรใช้งานได้เลยนะคะใช้งานได้เลยเติมน้ำมันใช้งานได้เลยเราทำให้หมดทุกอย่างนะคะทำความสะอาดสปา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเช็คสภาพตรวจทุกอย่างให้หมดนะคะพร้อมใช้งานเลย นี่ให้ดูนะคะตัวน็อตฝั่งซ้าย ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไข แผ่นเพจแปะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยเลขเครื่องเลขถังชัดเจนปีผลิตนะคะชัดเจนเลยรถป้ายปี13นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขค่ะบอกแล้วว่ารถโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะเน้นย้ำเลยนะคะเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะเจ้าของคนเดียวค่ะเล่มทะเบียนมีพร้อมโอนเลยนะคะสีก็เป็นสีแท้เดิมจากโรงงานนะคะไม่มีการกลับสีมานะคะรับประกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะในส่วนของตัว ห้องเครื่องไปค่ะ นี่ค่ะเปิดห้องเครื่องออกมาแล้วนะคะสวยๆกริบๆเลยเราสปาให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้านี่คันนี้นะคะเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 86 แรงม้าค่ะเป็นเครื่องเบนซินนะคะเครื่องเบนซินนะลูกค้าแต่ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ 4 สูบนะถึงจะเป็นรถอีโค่คาร์นะคะแต่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะบางค่ายยังเป็น 3 สูบอยู่นะคะลูกค้า นี่ให้ดูนะคะ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลย อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ฝาครอบเครื่องหรืออุปกรณ์อื่นๆนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานเลย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ค่ะนะคะ เครื่องแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีไหล ไม่มีเยิ้มนะคะ แบบนี้ นะนี่แล้วก็ส่วนตัวโครงสร้างนะคะดูนะคะ สวยๆเดิมๆเลยน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ทุกจุดเลย นี่เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากๆเลย นะคะ นี่โลโก้นะคะปั๊มตาโตต้าอยู่ครบนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมค่ะ รอยอาร์ตนะ สวยๆ กลมๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะคะ นี่เดิมๆอ่ะ ตัวน็อตฝั่งซ้ายนะคะ ฝาโปร่งซ้าย ไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีไขค่ะ ซื้อรถมือสองยังไงนะคะ ให้ได้รถเกรด A นะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ซื้อรถที่สนุ๊กคาร์ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนี่ให้ดูนะคะ คานหน้าคานล่างคานบนนะคะต่างๆ คานไม่มีคดไม่มีงอนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ เน้นย้ำเลยนะคะ รถสวยเดิมเกรด A นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลย รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ ถ้าออกรถไปแล้วนะคะ ลูกค้าตรวจสอบพบเจอรถเคยมีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำมา เอาข้อมูลมาค่ะ ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ อันนี้ก็คือรับประกันให้เลยนะคะ ลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะคะ ซื้อรถสนุ๊กคาร์ไม่มีผิดหวังแน่นอน สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Yaris 1.2G โฉมปี 2013 รุ่นท็อปนะคะ ราคาเพียง 309,000 บาท คันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,000 บาท อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับแป๋มได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นให้ถึงที่ทั่วประเทศเลย ออกรถไม่ยากค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อนุมัติไวนะคะ รับรถได้เลย นะ ไม่สะดวกมารับรถก็มีส่งรถสไลด์ให้ถึงบ้านด้วยเช่นกันนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะคันนี้รายได้หมื่นต้นออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะคะแบบยินดีคำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะคะ โทรมาเลยนะคะ หรือแอดไลน์มาค่ะ มาพูดคุยกันก่อนปรึกษากันได้นะคะ ติดอะไรตรงไหนแบบยินดีคำปรึกษาแนะนำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โทรเลย 092-283-7966 นะคะ ใครฟังไม่ทันนะคะ เบอร์โทรศัพท์แปมขึ้นไว้ให้ด้านล่างขวามือแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 092-283-7966 นะคะ รถคันนี้สามารถซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรยกเว้นอาชีพที่ผิดกฎหมายไฟแนนซ์ไม่รองรับนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแปมจะเอารถสวย ๆ คันไหนมาให้ดูอีก ก็อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ